โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งในวันฮาโลวีนล่วงหน้าเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ก็คือวันนี้เราจะมาเล่น แบบซอมบี้ตอนประมาณเที่ยงคืนกันนะฮะ ซึ่ง เอาจริงๆผมพูดเสียงดังไม่ได้ตอนนี้ ถ้าเกิดผมกรี๊ดเมื่อไหร่นี่ยายผมยายผมฆ่าผมแน่ๆ ก็คือแบบนี้ผมเห็นว่ามันอัปเดตมาสักพักแล้วแหละ ก็ เป็นอัปเดตฮาโลวีนล่วงหน้าแหละเอาไง ซึ่งคุณดูซอมบี้แอนิเมชันใหม่สิ มันดูน่าเกรงขามขึ้นมากเลยเนี่ย อ๋อแล้วก็ไอ้ตรงอัปเกรดปืนนะครับ ตอนนี้เราต้องสะสมวิญญาณอะไรสักอย่างแหละเพื่อมาอัปเกรดปืน ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะอยู่ถาวรนะ แต่คือแบบว่าตอนนี้ผมพูดเสียงดังไม่ค่อยจะได้นะก็ ถ้าคลิปนี้เสียงผมพูดเบาไปก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมอัดอะไรตอนกลางคืน <laughs> คือผมไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปลงคลิปเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ อุ้ยเอ็กซ์ตร้าคิวโอเค ก็ถ้าเกิดคุณเอ่อได้ยินเสียงผมเบาลงเบาลงก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า ผมง่วงอะ <laughs> จะอ่านอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้สงสัยสมองนี่บังคับทำจริงๆ ก็นั่นแหละ คือหลังจากที่เราไม่เล่นแบบซอมบี้ Roblox มาสักพักใหญ่ๆเลย ไม่ใช่อะไรคือผมติดงานแล้วก็ติด ติดกันอยู่คนเดียวมากไม่รู้ทำไม ผมก็เลยมักจะทำอะไรอยู่คนเดียวเสมอ อุ้ย อะไรซอมบี้อะไรอืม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 เรียบร้อย ครั้งล่าสุดที่ผมเล่นซอมแบบเกมซอมบี้ไปก็หกเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเอ๊ะ หกถึงห้าเอ๊ะหกถึงเจ็ดเดือนที่แล้วเออ ผมชอบใช้ลูกซองมากเลยนะฮะ ลูกซองเป็นปุ่มเลยแหละถึงแม้ว่ามันจะ damage เบาไปหน่อยก็เถอะ ถ้าอยู่ไกลนะแต่ผมชอบใช้ไม่รู้ทำไม นี่อะไรอะ Happy Halloween เฮ้ยรู้แล้ว อืมเจอร้อยนัดไปหน่อย เออแต่ว่าไปเขาปรับซอมบี้คือเมื่อก่อนนะครับ เกมแบบซอมบี้เกมเนี้ย เมื่อก่อนนี่คือแบบ คือผมพูดเลยนะว่าเมื่อก่อนนี่คือแอนิเมชันซอมบี้นี่คือแข็งมาก คือมันเดินแข็งมาหาผู้เล่นแบบน่ากลัวมาก แต่ก็ยังดีที่เขาปรับแอนิเมชันใหม่หมดแล้วแล้วกัน ให้มันดูมีความน่าเกรงขามขึ้นหน่อยก็ยังจะดี คือเอาจริงๆคือเสียงผมตอนนี้เหมือนกำลังแอบแม่อัดคลิปอะ <laughs> ตอนดึกๆนี่แหละ ซึ่งมันใช่เลย คลิปนี้ผมจะอัดแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพอนะ เดี๋ยวยายผมด่า ถึงผมจะรู้ก็เถอะว่าตอนนี้มันเป็น วิอัปเกรดได้แล้ว งั้นก็เอา shotgun โอ้ยให้ตายสิ ต้องเก็บพอยต์เพิ่ม คือเสียงผมตอนนี้เหมือนเสียงคนที่กำลังแอบแม่อัดคลิปยังไงไม่รู้ ขอตังค์หน่อยจ้าเก็บ shotgun บูทชอบเลยเนี่ย ใช่ครับผมชอบใช้ shotgun มากนะ อืม คือถ้าเกิดมี shotgun กับ lightsaber อ่ะ สองอาวุธเนี้ยผมใช้ประจำแหละหรือถ้าเกิด อาร์ พี จี ด้วยคงจะดี นี่ shotgun สิบนัดแล้ว ยิงระยะไกลผมชอบเลย shotgun ร้อยเมตร <laughs> มีคนกำลังมีคนกำลังโดนโจมตีอย่างหนักนะเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อน เพื่อนฉันไปช่วยแล้ว เออ อะไร อืม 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 ไม่ตายวะ นี่แน่ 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 นี่ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาถึงเจ็ดร้อยเก้าซับแล้วนะ เออไปนี่ก่อนไหมครับทุกคน ถ้าผมแปดร้อยซับแล้ว ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ให้ผมอยากทำตอนแปดร้อยซับก็ คอมเมนต์มาได้นะ ผมว่างเสมอ ถ้าเกิดตอนนั้นผมอำนวยกันว่าง <laughs> บัดดีบัดดี อืม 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 ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรตอนแปดร้อยซับก็เชิญฮะ แต่ว่าผมจะไม่เอาอะไรที่มันเลยเถิดเกินไปนะฮะ อะไรคือคือผมจะไม่เอาอะไรที่มันมากเกินไปเลยเออ ก็ คิว ก็อย่างเช่น คิว แอนด์ เอ คุยกับ เอฟ ซี เล่นเกมกับ เอฟ ซี อะไรอย่างนี้ผมก็อาจจะทำนะ คือผมแค่พูดว่าอาจจะทำนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์เก่าผมเพิ่งพังไปได้ไม่นานนี้เอง คือไม่ใช่อะไรฮะ อยู่ดีจอโทรศัพท์เก่าผมก็เป็นเส้นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเส้นแดงๆเขียวๆอะ แล้วนั้นมันก็ปิดไปยาวเลยครับ อืม ผมก็เลยแบบ จะไม่ได้คุยเล่นเกมกับเพื่อนบ่อยนะช่วงนี้ มีก็มีน้อยนะ เพราะว่าโทรศัพท์เก่าผมมันพังไปแล้ว ผมก็เลยไม่สามารถคุยกับเพื่อนได้ตอนนี้ คือผมคุยได้แหละ แต่ว่ามันจะได้ยินแค่เสียงผมเท่านั้นนะ อืม นี่มีซอมบี้ตัวใหม่ด้วยเหรอ ซอมบี้ค้างคาว ว้าว น่ากลัวมาก อืม พังไป พัง พัง พังเข้าไป ยิงมันเข้าไป อืม หลบดิจิตอล สายเลือดไฟเบอร์อืมอืมอืม ผมไม่ได้อัดคลิปแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ คือแบบผมตั้งแต่ที่ผมอัดเรียนชูเตอร์ไปปุ๊บผมก็ไม่ได้กลับมาทำอะไรอีกเลย ที่มันเกมนะอืม ก็ไอคลิปล่าสุดที่เป็นเอาซักก็ไม่ต้องแปลกใจนะคือผมว่างวาดรูปไปเฉยแต่ไม่ได้ว่างอัดเกม <laughs> ว่างวาดรูปแต่ไม่ได้ว่างเล่นเกมมันมันโหดจังวะ เอ้ามันซอมบี้เป็นอย่างนั้นนะ เอาอีกก็ดีดิ นี่คืออะไร ไม่รู้เราเหยียบไม่ได้ งั้นแล้วก่อนช่วยเพื่อนขอจุ่มปืนหน่อยละกันเผื่อได้ของดี ตอนนั้นแหละวะน่า ไม่รู้แหละเงินฟรี โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอืมอืมอืม ได้แล้ววะ shotgun แฟด ของดีตอนเล่นเกม ที่เกี่ยวกับ shotgun โดยเฉพาะ แต่ในเกมนี้ไม่ค่อยดีอืม เกมนี้ไม่ค่อยดี เกมอื่น shotgun แฝดผมชอบใช้ แต่เกมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมัน damage เบาไปหน่อย น่าจะเป็นพื้นฐานนะมั้งแต่คือตอนนี้ผมจะตาย อะไรเนี่ย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาจริงๆผมก็อยากเล่นเกมตอนตีสามนะฮะ ใครดูผมเล่นเกมตอนตีสามก็คอมเมนต์มาได้นะอุ้ยจะตาย อะไรอะไร มานี่มานี่ อืมเพื่อนจะไปเพื่อน นั่นแหละ ยิงสกัดกันอืม เพื่อนหลังเพื่อน ตายสิฉันต้องช่วยเพื่อนอีกแล้ว เพื่อนขอตังค์หน่อยดิ ฉันจะไปอัปเกรดปืนเนี่ย อึดมากปาด อึดเกิน ขอซื้อเดินเร็วเลย มาเก็บตังค์ฟาร์มตังค์กันครับอืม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 มีโล่ด้วยเหรอ ก็แบบมันอึดจัง มันมีโล่ดีเองให้ตายสิ เออถ้าเกิดคลิปผมเสียงเกมดังไปก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็น เลเชอร์ของไมค์การอัดคลิปของอันนี้ผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเลชัวหรือว่า official หรืออะไรนะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ เห็นผมเล่นเกมแล้วเสียงคลิปมันดังไปขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งก็ใกล้จะไปฮาโลวีนแล้ว ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนก็คอมเมนต์มาได้ ไม่ต้องอายครับ ผมรอคอมเมนต์ทุกคนอยู่เสมอนะ โอเค มีคนล้มด้วย ไปช่วยกันไปช่วยกัน เพื่อนฉันมาช่วยแล้ว อ๋อมีคนมาช่วยแล้ว ไม่เป็นไร เอ้ากระสุนเต็มโอเค ตอนนี้เว็บที่ไหนวะเนี่ย มันดูเว็บไม่ได้อะ ไอ้นี่มันบังผมเนี่ย อ๋อ รอบที่เว็บที่ยี่สิบเจ็ดแล้วอะ ทำไมมันเร็วกันอย่างนี้ ซื้อกระสุนเพิ่มเลย คือตอนนี้ผมก็จะพยายามพูดเสียงเบามากที่สุดนะฮะ เท่าที่ผมจะพูดได้นะ คือตอนนี้ผมพยายามจะพูดเสียงตัวเองให้เบามากที่สุดที่เท่าที่ผมจะพูดเบาได้นะ คือไม่ใช่อะไรนะครับ ผมอายแม่ตัวเอง ไม่รู้จะตื่นไหมนะ อะไรโอ ด้วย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  โอ้ยไอ้นี่ปืนนี่ดีอยู่ เคยใช้เคยใช้ แต่มันไม่ดีเท่าไหร่นะ อืมอืมอืมคือจอกอยแหละชอบ ไม่รู้ว่านี่ปืนระดับสิบไหมนะครับ แต่ว่า ถ้ามันดีผมก็เอา <laughs> แต่มันไม่ดีเท่า minigun นะดิ minigun ดีสุดสำหรับผม หนึ่งพันนัดอะ เยอะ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 
เข้าห้องน้ำเลย
อืมแต่ไปมันก็ดีกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่านี่ใช่ปืนระดับสิบไหมนะครับทุกคน ถ้าใช่ปืนระดับสิบก็คงจะดี
เดินหาวัตถุลับ
ใครรู้ว่าบอกผมด้วยนะ ผมไม่ค่อยมีความรู้กับเกมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะย่อทำไมเนี่ย อยู่ในเกมก็ย่อให้เฉยเลย
ไปทาง
อะไรวะ ไม่รู้แหละ สุ่มปืนต่อไป
ไอ้ไม่เกี่ยว
อะไร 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 เจอมาทำไม อืม เพื่อแค่สงสัยนะฮะว่าทำไมผมถึงไม่อัปเกรด เฮ้ยทำไมผมไม่ค่อยอัปเดตเกมตัวเอง คือผมก็พยายามเอาเกมมาให้ทุกคนเล่นนั่นแหละ แต่ว่ามีบั๊กอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะยังทำไม่เสร็จมากนะ อืม จากปืนโอ้โห ตอนนี้ปืนกากเลย ไอ เอ สิบสองเนี่ย อืม แซบแซบ เดี๋ยวเราเป็นคิริโตะ อืม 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 ทำไมมันเบาจังวะ เฮ้ยมันเบาจังวะ เฮ้ย เออ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ โอ้ก็ว่าทำไมมันเบาตีไม่โดนเอง เย้ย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  โอ้ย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 ปืนแล้ววะ หยิบก่อนหยิบก่อนหนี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  อือหือ ยิงแทบไม่เข้าเลย ปาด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  โอ้โห เอากดผิดอีกเออดี อีตายสิ อืม ทุกซอมบี้มันอยู่กับผมตัวเดียวทีเดียวหรือยังไงเนี่ย ถ้างั้นแล้ว รวมกันเยอะรวมกันเยอะมามา อืมอืมอุ้ยอุ้ย ของดีของดีของดี เพื่อนฆ่าเลยฉันขอสุ่มปืนก่อน ฟ็อกซี่จับสแก ปืนอะไรเนี่ยไม่เคยใช้ ปืนอย่างเนี่ยไม่เคยใช้ น่าจะเป็นปืน tier ห้านะ อยู่ทรงเพราะกระสุนมันเยอะ หากันแล้วก็สุ่มปืนต่อเลย เนี่ยจุดแคมป์ที่ดีสุดผม ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ยดีด้วย รอนัดดีซะด้วยปืนนี้อุ้ยดีอยู่ดีอยู่ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะดีเท่า minigun นะ ไม่ก็ อาร์ พี จี อ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ดีเท่านั้นนะ อาร์ พี จี ที่ผมจะอัปเกรดแน่นอน ไอ้นี่ ไอ้นี่มันเดินเล่นเดี๋ยวผมนี่ อืม ไปรวมคนอื่นสิเว้ยไม่รวมข้า เยอะเกิน เย้ย ทำไมเกมมันย่อเองวะนะ เนี่ยผมย่ออีกแหละ เอ ไอ มันโง่ เอ ไอ มันโง่ ปืนอย่างเนี้ย ปืนไรเฟิลเนี่ยเหรอเนี่ย ก็ damage ใช้ได้ damage ใช้ได้ ไม่ได้แย่ แต่ก็แย่สำหรับผมอยู่ดี เย้ย อืมหลบไปที่ต่อหลบไปที่ต่อ อืมปืนเนี่ยจะไม่ดี เคยใช้แล้ว อืม เดี๋ยวออกจากที่ก่อนมันมันมุมหลืบอะเพื่อนช่วยหน่อย โอเคโอเคทำดีมากเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละเออแทงเออเพื่อนเก่งไม่เอาบอสเหรอ ฉันยังไม่ได้สุ่มปืนเลย ให้ตายสิ ฉันควรอัปเกรดฉันควรจะ ซื้อของเพิ่มใช่ไหม มันบอสแล้วอ่ะมีอะไรซื้อบ้าง ที่มันดีๆ อันนี้โหลดเร็วอ่ะเอาดี สุ่มปืนฉันอยู่ไหน บอสมาแล้วบอสมาแล้ว สงสัยต้องเบียวเต็มที่ <laughs> ได้เวลาสวมวิญญาณเป็นคิริโตะ <laughs> ใน Skibidi Toilet จิ้มตูด ไอ้พวกนี้ขี้เสือกอืมอืม อืมอืม เพื่อนช่วยนะฉันหน่อยดิฉันที่คนเดียวไม่ได้ เพื่อนฟังฉันอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนฮัลโหล ไม่อยากฟังฉันเลย เย้ย ปืนพกเนี่ยนะ ไม่ใช่อืมจะใช้ปืนทำไมเราใช้นี่ โอ้ยผมน่าผมน่าจะเป็นอาหารสำหรับยุงเลยวันนี้ อาหารว่าสำหรับยุงเลยวันนี้ โอ้ยคันเวอร์ อืมตีตูดตีไข่อืม ไม่แคร์ทั้งสิ้นตีตีขา ตีขาอืม หมาข้างบ้านมาเห่าตอนนี้ ให้ตายสิฉันฉันควรจะเล่นเกมตอนตีสามชินะ ช่างมันเถอะอืม จะตายโอ้ย ไปไหนไปไหนไปไหน เอฟ ซี ตัวยงเลยนะเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงเลยนะเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงวงบอสเลยนะเนี่ย ตีขาแบบไม่หยุดอะโอ้ยเออเรียบร้อยไม่น่าซ่าเลยกู เออ เฮลมี เฮลแล้วมันบังคับผมใช้ lightsaber เพื่อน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 โอ้โหโคตรเยอะ ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยจะตายจริงๆแล้วนะเนี่ย ผมไม่มีชุบตัวเองอะเสียดายวะ เพื่อนฉันสู้ให้นายอยู่เพื่อนเนี่ยก็ชุบฉันก่อนดิ เพื่อน มีสองคนหรือยังไงเนี่ยเฮ้ย ไหน ไม่น่าทันนะ ยังไงผมว่าแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้ไม่แค่นี้กันนะทุกคนเพราะว่าผมต้องรีบไปนอนแล้ว ยายด่าแน่ๆเลย